สวัสดีครับ ผมมีถ่านชาร์จขนาด สาม เอ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ความจุ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิวัตต์มารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเอามาใช้กับ ไอ โอ ที แล้วก็รีโมทเพิ่มเติมนะครับ ผมมีค่อนข้างเยอะ ถ่านชาร์จชุดนี้วางขายออนไลน์ในราคาก้อนละประมาณ เก้าสิบห้า บาทนะครับ ผมสั่งออนไลน์มา หนึ่ง ชุด กะจะเอามารีวิวให้ชม แล้วก็เอามาใช้เองด้วยนะครับ ปกติก็รีวิวมาหลายยี่ห้อสำหรับ Beston ก็เป็นถ่านชาร์จที่ค่อนข้างใช้งานได้ดี แล้วก็ประจุค่อนข้างเต็ม แต่ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้จะเป็นยังไงนะครับ เหมือนเข้ามาใหม่นะ ผมก็ถือโอกาสเอามาใช้งานกับอุปกรณ์ ไอ ที ที่ผมมีอยู่ แล้วก็เอามาพิสูจน์ด้วยเป็นข้อมูลเอาไว้ให้ว่าสเปคเขาจะทำได้ตามที่ระบุเอาไว้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าชาร์จได้ หนึ่งพัน รอบ แล้วก็มีระบบ Protect มี Intelligent ไอ ซี Control นะครับ แล้วก็ตรงนี้ประกัน ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สอง ปีนะครับ ก็ประกันของร้านนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สาม เอ เล็กๆนะครับ ขนาดก็มาตรฐานทั่วไป ถ้าเท่ากันปกติแล้วผมเคยวัดไซส์แล้ว Beston เขาทำได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีส้มนะ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลของเขาด้านหลังนะครับ เป็นรุ่น สาม เอ เอ็น สามสอง นะครับ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ สาม เอ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะ ลิเธียมไอออนนะครับ Power หนึ่งพันสองร้อย มิลลิวัตต์ หรือความจุอยู่ที่ แปดร้อย มิลลิแอมป์อนะครับ แปดร้อย มิลลิแอมป์ก็ถือว่ามาตรฐานปกติเขาจะ เจ็ดร้อยห้าสิบ กันนะครับ แล้วก็อื่นๆก็ตามนี้ charge cycle อยู่ที่ หนึ่งพัน รอบนะครับ ใช้กับเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ซึ่งของผมเนี่ยผมก็จะเอามาใช้กับเครื่องของ เอ็กต้า นะครับ ผมชอบเครื่องนี้ก็อยากรีวิวอยากแนะนำนะครับ เอ็กต้า แอล โฟร์ ตัวนี้ใช้สะดวกดี ไม่ต้องสนใจว่าจะเป็นแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ลิเธียมไอออน หรือจะเป็น หนึ่งจุดสอง โวลต์ นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ ขนาดไหนก็ได้ จะเป็น สอง เอ หรือ สาม เอ ก็ชาร์จได้กับเครื่องนี้ พกพาสะดวกครับ เสียบ ยู เอส บี ซี หัวชาร์จ ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ก็ตกก้อนละประมาณ ศูนย์จุดห้า แอมป์เข้าไป ห้าร้อย มิลลิแอมป์นั่นเอง ก็ชาร์จง่ายครับ ผมก็จะชาร์จแบตให้เต็มก่อนโดยใช้เครื่อง เอ็กต้า แอล โฟร์ ตัวนี้นะครับ ซึ่งชาร์จแบตได้ทั้ง หนึ่งจุดห้า โวลต์ แล้วก็ หนึ่งจุดสอง โวลต์ นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ แบตเตอรี่รองรับได้ทั้งขนาด สอง เอ และ สาม เอ ชาร์จได้ดีครับ แต่แบตเตอรี่ สี่ ก้อนเนี่ยจะรู้สึกว่าขั้วสั้นไปหน่อยนึงนะครับ ขนาดเท่ากันแต่ว่าตัวขั้วเนี่ยมันสั้น เวลาที่เราเอามาใช้กับเครื่องเนี่ยบางทีถ้ามันเอียงนิดนึงเนี่ยมันจะต้องมาเกยขอบนะครับ อาจจะยากนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้สามารถชาร์จได้นะครับ
ผมชาร์จแบตแค่แป๊บเดียวนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เต็ม เนื่องจากว่าน่าจะมีแบตเตอรี่มาจากโรงงานตอนผลิตนะครับ ผมใส่แบตเตอรี่ สาม เอ ของ Beston กับวงจร แซด บี สอง แอล สาม แล้วนะครับ แต่ละวงจรตามนี้สังเกตดูโวลต์นะครับ โวลต์เต็มทุกก้อนเลยก็จะเป็น หนึ่งจุดห้าสอง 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 หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะครับ ถือว่าโวลต์ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ เต็มๆนะครับ ผมจะเดรนไฟก็คือจ่ายออกให้หลอดไฟนะครับ เพื่อจะดูว่าเขาจ่ายไปเท่าไหร่นะครับ เราก็วัดประจุเหมือนเดิม ผมก็จะตั้งค่าไปที่ถึง ศูนย์จุดห้า แล้วให้หยุดจ่ายนะครับ ทุกก้อนเลย ศูนย์จุดห้า นะครับ โดยประมาณนะ บางทีก็อาจจะหยุดตั้งแต่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด เลยก็ได้ครับ ก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ แซด บี สอง แอล สาม ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตามนี้ จากนี้ไปก็ทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ ก็น่าจะประมาณ ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีตอนเช้า สังเกตดูการจ่ายไฟค่อนข้างแรงนะครับ โวลต์ตกค่อมประมาณ หนึ่งจุดสาม สังเกตดูตอนที่กระพริบที่ V นะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ด หนึ่งจุดสามเก้า ค่อนข้างแรงนะ ถือว่าโวลต์ในการจ่ายเยี่ยมเลย หนึ่งจุดสามสาม นะครับ ก้อนสุดท้าย แล้วมาไล่ดูค่าของกระแสนะครับ ที่ตัว A นะ สังเกตดูกระพริบตัว A เนี่ย สองร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิแอมป์ สองร้อยแปดสิบสี่ มิลลิแอมป์ แล้วก็ก้อนที่สามครับ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ แล้วก็ก้อนสุดท้ายครับ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ถือว่าจ่ายไฟแรงนะ เป็นแบตที่โวลต์ตกค่อมก็สูง หนึ่งจุดสาม เลย แล้วก็จ่ายกระแสที่ สองร้อยห้าสิบ เต็มๆนะครับ โดยประมาณนะ ผมเฉลี่ยนะ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ เลย ถือว่าเยี่ยมครับในมุมของสเปคนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะเก็บประจุได้ประมาณ แปดร้อย ตามสเปคหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ สังเกตดูประจุอยู่ที่ประมาณ หกร้อย เศษๆนะครับ ก้อนแรกก็อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสาม หกร้อยสี่สิบเจ็ด หกร้อยสามสิบห้า หกร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ สังเกตดูจะมากกว่า หกร้อยยี่สิบ นะ ซึ่งก็มองว่าประจุไม่ได้เต็มสเปคนะครับ แต่โวลต์แล้วก็กระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาแรงดี รู้สึกว่าโอเคนะครับ ส่วนเรื่องการเก็บประจุปกติแล้วตามสเปค หารออกมาเขาบอกว่าควรจะได้ แปดร้อย มิลลิแอมป์อาวนะครับ แต่ว่าได้แค่ หกร้อยยี่สิบ ถือว่าเอามารีวิวชมนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการไฟแรง แล้วก็กระแสดีก็โอเค แต่ว่าแบตเตอรี่ได้เท่านี้โอเคหรือเปล่านะครับ เอามาใส่รีโมท เอามาใส่เครื่องใช้ไฟฟ้ากินไฟต่ำก็โอเคนะครับ